สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเพลิน Channel วันนี้นะคะจะพามาทำน้ำยาล้างจาน อันนี้ซื้อมาเป็นแบบทำน้ำยาล้างจาน สิบห้า ลิตร เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบกันก่อนค่ะคุณผู้ชม ส่วนประกอบนี้คือ อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ อันนี้เขาก็จะกวนก่อนอันดับแรก เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ ส่วนประกอบที่สองอันนี้ก็จะเป็นเกลือนะคะ เมื่อกวน เอ็น เจ็ดสิบ ลงไปก็ต้องโรยเกลือลงไปนะคะ ส่วนประกอบที่สามนะคะ เอ็น เจ็ดสิบ บวกกับเกลือนะคะ ก็ต้องเติมน้ำหนึ่งลิตรนะคะ อันนี้คือน้ำที่ตวงแล้วหนึ่งลิตรนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ต้องละลายฟองเส้นนะคะ นี่คือ คือฟองเส้น เราต้องเป็นละลายน้ำร้อนนะคะ เทลงไปแล้วก็กวนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ เอ่อ อันนี้ เอฟ ยี่สิบสี่ เอฟ ยี่สิบสี่ เขาเรียกว่าสารขจัดคราบนะคะ ก็เทลงไป ขั้นตอนต่อไปแล้วก็กวนนะคะ กวนไปเรื่อยๆ จากนั้นนะคะก็ใส่กรดมะนาว กรดมะนาวอันนี้ละลายน้ำด้วยนะคะ ละลายน้ำเสร็จแล้วก็ต้องสามารถใส่ลงไปนะคะ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็น สีผสมอาหารนะคะ เพื่อให้ได้สีสันของน้ำยาล้างจาน อันนี้ลำดับที่เจ็ด เอ่อ ลำดับที่แปด เอาลำดับที่เจ็ดก่อนจะไปถึงสีผสมอาหารนะคะ ต้องใส่สารกันเสีย เพราะบางทีมันก็ อ่า สิบเจ็ด ลิตรก็ใช้นานอยู่นะคะ ก็อาจจะต้องใส่สารกันเสียนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็จะมาใส่สีผสมอาหาร อันนี้สีส้มๆนะคะ สุดท้ายเมื่อกวนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ถึงจะมาใส่น้ำหอมนะคะ เพื่อความหอมตอนล้างจานนะคะ นี่คือส่วนประกอบของการทำน้ำยาล้างจาน สิบห้า ลิตรนะคะ เดี๋ยววิธีการทำเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปต่อไปค่ะ